強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
เย่เย่เย่こんにちはいらっしゃいませ DJ Ten Smith Channel です เย่ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวดาบโลหะ ดาบพิฆาตอสูร kimetsunoyaiba Demon Slayer อี พี ที่ สิบหก เย้ สิบหก แล้วนะครับ ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับ กับคอลเลกชันดาบโลหะ จาก anime ดาบพิฆาตอสูรของผม มีใครที่ติดตามกันมาดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง กันบ้างครับ มีใครดูครบกันบ้างแล้ว สิบห้า อี พี ที่ผ่านมา คอมเมนต์บอกกันหน่อย เห็นมีหลายคนอยู่เพราะว่าคอมเมนต์ทุกคลิปเลย น่ารักมากๆ เย้ อัปเดตกิจกรรมกันหน่อยครับ ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วเหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ตารางก็ที่ หนึ่งถึงสิบ อันดับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมีขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ ใครอยากรู้ว่าตัวเองอยู่อันดับที่เท่าไหร่ หรือว่าอยากไปดูว่าคนอื่นได้กี่ไลค์กันแล้ว ก็สามารถไปดูบนเพจ ดี เจ Ten Smith ที่ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากซื้อดาบพิฆาตอสูรแบบนี้ รอดูท้ายคลิปนะครับ จะมีบอกว่าราคาเท่าไหร่ ซื้อได้ที่ไหน พร้อมกับโค้ดส่วนลดราคาให้ด้วย ท้ายคลิปบอกแน่นอน เย่แล้วก็ตอนนี้ ดี เจ Ten Smith Channel Subscriber ถึง หนึ่งหมื่น sub แล้ว เย้ ถึงก่อนกำหนดอีกกำหนดไว้ว่าต้องจบ อี พี ที่ สิบแปด เนาะหรือว่าสิ้นเดือน สามสิบ เมษายนนี้ แต่ตอนนี้ถึงแล้ว หนึ่งหมื่น sub เยี่ยมมากเลยทุกคน วันนี้ตามปกเลยเราก็จะมาดูดาบของโคโจชิโนบุเวอร์ชันสอง นะครับ ใครยังไม่ได้ดูเวอร์ชันหนึ่งก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ แต่ก็มีประเด็นว่าตอนที่ทำเวอร์ชันหนึ่งไปมีคนคอมเมนต์กันมาว่ามันไม่เหมือนกับใน anime วันนี้ก็เลยจัดเวอร์ชันสอง มา เพราะว่าที่โรงงานเขาผลิตมาสองแบบ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกัน ว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสอง ทำไมมันถึงไม่เหมือนกัน หรือว่าทำไมมันถึงมีสองแบบ เอาละพร้อมแล้ววันนี้เราก็ไปดูดาบของชิโนบุเวอร์ชันสอง กันเลย Let's go เย้ โอเคครับ คราวนี้เหมือนกับใน anime หรือยัง ฝักดาบเป็นสีขาวตัดลายสีทองมานะครับ ฝักดาบอันนี้เป็นไม้แล้วก็ทำสีขาวมาแล้วก็เพ้นลายสีทองตรงนี้ออกมาทั้งสองด้านเลย ข้อต่อสีทองพวกนี้เป็นเหล็กนะครับ ด้ามของดาบเป็นไม้แล้วก็ทำสีส้มมาข้างใน พันด้วยเชือกไนล่อนสีเขียว ข้อต่อสีส้มพวกนี้เป็นเหล็ก แล้วก็ซือบะ ของเวอร์ชันสองอันนี้แอบหงุดหงิด เพราะว่าเป็นพลาสติกไม่ได้เป็นเหล็ก เออทำไมไม่ทำเป็นเหล็กไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ทำเป็นพลาสติกมานะครับ ความยาวของดาบอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมครับผม คำศัพท์อสูรวันนี้เสนอคำว่าเสียง <laughs> บอกแล้วตั้งแต่ อี พี ที่แล้วว่าเราจะมาพูดถึงคนนี้กันเลย เสาหลักคนนี้ที่ผมไม่ได้มีดาบ ไม่ได้มีอาวุธของเขา ก็คืออุซุยเทนเยน เย้ ชิโนบุก็คือเสาหลักแมลง ใครอยากรู้คำศัพท์แมลง ย้อนกลับไปดู อี พี ของดาบเวอร์ชันหนึ่งนะครับ อุซุยเทนเยนก็คือเสาหลักเสียงนะที่ผมไม่มีดาบก็จะเหมือนของเกียวเมเลยที่บอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้วก็คือดาบของอุซุยเทนเยนก็จะประหลาด มันไม่ใช่ดาบด้วยเอาจริงๆมันคืออิโต้เลย <laughs> ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ เขามีดาบสองเล่มใหญ่ๆเลยเหมือนเคียวใหญ่ๆแล้วก็มีเว้าเหมือนพระจันทร์อะไรประมาณนี้รูปทรงนะครับแล้วก็จะมีโซ่ที่ติดอยู่ที่ด้ามดาบสองฝั่ง ที่หาเจอเนี่ยมันก็มีแค่แบบไม้กับแบบเป็นยางนะครับประมาณนี้ โซ่มันก็จะสั้นๆนะแต่ถ้าความเป็นจริงแล้วใน anime เหมือนมันจะยาวกว่าเพราะมันต้องฟันได้อย่างนี้ แล้วก็ไม่มีโรงงานผลิตออกมาเป็นเหล็กนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะใหญ่แล้วมันก็จะแอบเป็นอาวุธได้เหมือนกัน ก็เลยไม่ได้จัดมานะอย่างที่บอก คราวนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ของอุซุยเทนเยนเสาหลักเสียงนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษคำว่าเสียงก็คือ sound นะ S O U N D sound เสาหลักจำได้ใช่ไหม pillar sound pillar นะครับภาษาญี่ปุ่นคำว่า sound หรือว่าเสียงเนี่ยคือคำว่า O T O Oto เสาหลัก Hashira Oto Hashira เสาหลักเสียงภาษาไทยภาษาอังกฤษ sound pillar ภาษาญี่ปุ่น Oto Hashira yeah ลุยกันต่อไปดูดาบด้านในของชิโนบุเวอร์ชันสองกัน ฮ่านี่เลยมาแล้ว ด้ามดาบเป็นเหล็กครับเป็นโลหะนะแล้วก็ทำสีดำมาตรงปลายสองด้านนี้สีเงินเป็นการทำสีนะครับสำหรับเล่มนี้ไม่ได้เป็นเหล็กปัดเงาแล้วก็มีการ paint ลายสองด้านอากิเมตเซสึมาแบบนี้เหมือนกับเวอร์ชันหนึ่งเลยนะครับตัวฮาบากิตรงนี้สีส้มเป็นเหล็กนะครับ yeah. ก็ถือว่าสวยเลยครับเหมือนกับใน anime คล้ายๆเวอร์ชันหนึ่งเลยเพราะว่าด้ามดาบลักษณะพิเศษของชิโนบุก็ที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาออกแบบให้มันเหมือนกับแมลงนะเอาไว้ใช้พิษเพราะว่าชิโนบุไม่สามารถตัดคออสูรไม่มีแรงพอได้ก็เลยต้องใช้ยาพิษในการกำจัดอสูรนะครับ คราวนี้มาลองดัดกันดูหนาเหมือนกันครับเหล็กอันนี้อ่าแต่ดัดได้เยอะเลยโค้งไม่ได้หนามากเพราะว่าเนื้อเหล็กมันน้อยมันไม่มีตรงนี้มันก็จะบางกว่าดาบของคนอื่นนะครับแต่มันก็เป็นเหล็กเช่นเคยครับน้องๆมันเป็นงานคอสเพลย์นะไม่ได้มีคมนะครับแต่มันเป็นเหล็กก็สามารถทำให้เกิดอันตรายได้ถ้าเอาไปเล่นแรงๆอย่าเอาไปฟันกันอย่าเอาไปแกล้งพี่แกล้งน้องแกล้งเพื่อนหรือว่าแกล้งสัตว์นะครับเอามาแต่งตัวถ่ายรูปเป็นคอสเพลย์ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ตั้งโชว์เป็น display อย่างเงี้ยเท่ๆสวยกว่าเยอะ yeah เอาละถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยอยู่ด้านหน้านี้แล้วจำกันได้ไหมนี่ก็คือดาบของชิโนบุเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ ที่เกิดประเด็นขึ้นมาหลายเรื่องเลยนะก็คือ หนึ่งสีของฝักดาบก็คือมันเป็นสีดำ ทุกคนบอกว่ามันไม่ใช่ชิโนบุต้องฝักดาบสีขาวนะครับแบบนี้อันนี้คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ตัวข้อต่อเนี่ยอันนี้เป็นขาวทองอันนี้เป็นดำส้มลายอันนี้เป็นไม้แกะสลักลายออกมาแต่ส่วนอันนี้เป็นการทำสีแล้วลายก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยอันนี้มันจะเหมือนเป็น มังกรหรืออะไรเป็นลายดอกอะไรสักอย่างแมลงสักตัวน่าจะนะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นลายแบบ นะไม่เหมือนกันสองอันนี้ แล้วก็ความยาว เวอร์ชั่นสองยาวกว่านะครับตัวฝักดาบฉะนั้นตัวใบดาบใบมีดก็ต้องยาวกว่าด้วยถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน คราวนี้ดูที่ฝักดาบกันก่อนเป็นไม้ทั้งคู่นะครับแตกต่างกันประเด็นทำไมมันถึงสีดำกับสีขาวนะพี่ก็ไป search รูปหาดูใน Google นะครับผมก็จะได้รูปมาประมาณนี้ ใน Google โชว์ให้ดูมีทั้งสองสีเลยทั้งขาวและก็ดำนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรถามหลายๆคนที่ได้คอมเมนต์กันมาจากคลิปที่แล้ว ก็จะมีคำตอบว่า หนึ่ง มันเป็นดาบของคานาเอะพี่สาวของชิโนบุอันนี้เยอะมากเลย แต่พี่ก็ถามกลับไปว่าคานาเอะไม่ใช่ปราณแมลงนี่คานาเอะเป็นปราณบุปผาเป็นดอกไม้เหมือนกับคานาโอะที่เขาสอนมาฉะนั้นซือบะของคานาเอะมันก็ไม่ได้ใช่แบบนี้สอง ใบดาบของคานาเอะก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับก็เลยไป search รูปดาบของคานาเอะออกมาก็ได้รูปมาประมาณนี้ นี่แบบนี้เลยสีขาวชมพูใบมีดดาบเต็มๆแต่ซือบะเป็นทรงนี้ เหมือนปราณแมลงไม่ได้เป็นเหมือนของคานาโอะที่เป็นปราณบุปผา ก็ถามที่โรงงานถามคนขายไปเหมือนกันว่าทำไมคานาเอะซือบะเหมือนปราณแมลงเลยแต่เขาใช้ปราณบุปผา คนขายก็บอกยังไม่รู้เหมือนกันเพราะ anime มันยังไม่ถึงตรงนั้นเขาก็ยังดูไม่ถึงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยถามว่าสรุปดาบของคานาเอะมีขายไหมเพจซูเปอร์ฮีโร่เขาก็ไปเช็คที่โรงงานที่จีนให้ดูว่ามีขายไหมเล่มนี้สรุปว่ามี คานาเอะมีขายเหมือนกันเล่มนี้แล้วไงล่ะก็ต้องซื้อดิจัดมารีวิวต่อให้ครบจะได้หายข้องใจกันไปว่ามันต่างกันยังไงว่ามันสรุปหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ของคานาเอะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันสรุปยังไม่จบที่ สิบแปด อี พี เดี๋ยวจะมี อี พี ที่ สิบเก้า ให้กับของคนาเอะถ้ามาก่อนเดี๋ยวจะแซงคิวทันจิโร่เล่มสุดท้ายแกล้งคนอยากดูทันจิโร่ก็ตามนั้นเดี๋ยวรอดูของคนาเอะมาแล้วมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคนาโอะคนาเอะชิโนบุเปรียบเทียบกันให้ดูเลยสามเล่มสี่เล่มเนี่ยนะครับประเด็นแรกเคลียร์นะว่าเล่มนี้เวอร์ชันหนึ่งไม่ใช่ของคนาเอะแน่นอนมันก็คือของชิโนบุนี่แหละมันมีทั้งสองแบบก็คือฝักดาบสีขาวแล้วก็ฝักดาบสีดำนะครับตามใน Google มันคงเป็นทรงรูปเป็นเงาเป็นแสงอะไรอย่างเงี้ยใน anime แล้วทางโรงงานเขาก็เทียบรูปดูแล้วก็คงมีคนคอมเมนต์มาเขาก็เลยสุดท้ายออกมาสองเวอร์ชั่นเหมือนกับของกียูนั่นแหละครับคราวนี้เรามาลองดูที่ด้ามดาบกันครับด้ามดาบเนี่ยของเวอร์ชั่นหนึ่งเนี่ยข้างในเป็นพลาสติกแล้วก็พันด้วยเชือกไนล่อนสีฟ้า เวอร์ชันสองด้ามในเป็นไม้ทำสีพันด้วยเชือกไนล่อนสีเขียว อันเนี้ยเหมือน สีเขียวสีฟ้านี่แอบงงมายังไงไม่รู้เพี้ยนๆ ตัวซือบะเนี่ยอย่างที่บอกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเป็นเหล็กปั๊มมาเลยอันนี้ชอบสวยแต่ของเวอร์ชันสองเนี่ยเป็นพลาสติกแต่ทำมันหนากว่านะครับแต่ก็ไม่ชอบอยู่ดีชอบของเวอร์ชันหนึ่งมากกว่าสำหรับซือบะนะครับ อ่ะดูที่ใบมีดดาบกันครับ อย่างที่สังเกตจากฝักดาบก็คือเวอร์ชันสองจะยาวกว่านี่เลยจริงๆนะครับเวอร์ชันหนึ่งสั้นกว่า แล้วก็ ตัว ใบดาบเวอร์ชันสองบางกว่าอันนี้แอบหนากว่านิดนึงนะครับสเกลไม่เท่ากัน แต่ของเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยตรงที่เป็นสีเงินอันเนี้ยเป็นปัดเงามาสวยกว่าเวอร์ชันสองแล้วก็คำว่าอากิเมเซสึ paint ลายมาได้ตัวหนังสือสวยกว่าอันนี้ตัวหนังสือแอบไม่สวยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเลยสองเวอร์ชันนี้คราวนี้ก็เลย คล้ายๆของกียูเลยถ้าผสมกันใหม่วึบสลับนู่นสลับชิ้นส่วนนี้มานะถ้าคุยภาษาจีนเป็นนี่จะไปบอกโรงงานและควรจะทำอย่างนี้มันก็น่าจะเหมือนกันใน anime ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะครับ ก็ตามนี้เลยครับเปรียบเทียบให้ดูกันแล้วใครชอบเวอร์ชันไหนก็ลองตัดสินใจดูแล้วก็ไปจัดเอาเวอร์ชันที่ตัวเองชอบแล้วกันนะครับ Yeah ตามสัญญาครับ ดาบของโคโจชิโนบุเวอร์ชันสองเล่มนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาเท่ากับเวอร์ชันหนึ่งเลยเนาะใครอยากได้ก็สามารถไป pre-order ได้ที่เพจ Super Hero Shop นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แล้วก็อย่าลืมบอกว่าดูมาจากช่อง ดี เจ Ten Smith นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดเล่มละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททันที yeah จบแล้วครับ อี พี ที่ สิบหก กับโคโจชิโนบุเวอร์ชันสอง อี พี ต่อไป อี พี ที่ สิบเจ็ด ก็จะมารีวิวดาบของทันจิโร่เล่มแรก ที่ใช้ตอนฝึกที่ผ่าหินได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดาบเล่มนั้นมันคือของซาคอนจินะครับอาจารย์อาจจะใช้ชื่อ อี พี ว่าเป็นดาบของซาคอนจิ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe ด้วยใครยังไม่ได้กด กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวของเล่นแบบนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้ากับ อี พี ต่อไปที่นี่ ดี เจ Ten Smith Channel tencave House of Toys มาตาเนะซาโยนาระ.